สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอพลังงานไพ่สิบใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับไพ่พื้นดวงชะตานะ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Magician นะครับ เป็นพลังงานของผู้รู้ เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์นะครับ มีพลังงานของสามเหรียญ เป็นพลังงานแห่งการติดต่อการพูดการคุยนะครับ มีพลังงานของสามดาบ เป็นพลังงานของความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจกับ คนที่ดึงเราไปอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานการกลับมานิ่ง การกลับมาเงียบ การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของสามถ้วย เป็นพลังงานของอดีต อดีต เป็นพลังงานของสามถ้วยนี้เป็นพลังงานของ third party นะครับ เป็นพลังงานของคนที่เอามือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของ The World เป็นพลังงานของไพ่ Major ใบสุดท้าย เป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้ เป็นพลังงานแห่งการ ทบทวนอะไรบางอย่างในตัวของคุณกับสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้มากับสิ่งที่คุณ เคยประสบพบมาก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หมุนและกาลเวลานี้หมุนเปลี่ยนเวียนไปหมุนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานของ Page of Cup เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ เป็นพลังงานของความปิดบัง ความซ่อนเร้นในความคิดของคุณ คุณอาจที่จะกลับมาคิดอะไรบางอย่างในตัวของคุณ กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งที่มือของคุณนะครับ ด้วยมือของคุณนะ มีพลังงานของเก้าถ้วย เป็นพลังงานของความเจ้าชู้ เป็นพลังงานความไม่เติมเต็ม เป็นพลังงานของความไม่เอาใจใส่ หรือคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความที่โยนปัญหาทั้งหมดทิ้งไปแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของนอร์ดิสนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นพลังงานของการเริ่มต้นที่ตัวของตัวเอง ความมุ่งมั่น ความอดทน และความตั้งใจเพื่อชัยชนะ ข้างหน้านะครับ มีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของความรู้ การเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมานะ การเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมามือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ มีบาดแผลในหัวใจ ยังเจ็บลึกๆอยู่ในหัวใจนะครับ มีพลังงานความลับ การปิดบัง การซ่อนเร้นกับสิ่งที่ผ่านมา ที่จะเป็นมีพลังงานความหงุดหงิดน้อยใจ เสียใจกับความเศร้าที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของสามเหรียญ มีพลังงานของ การที่ จะมีคนที่เข้ามาพูดมาคุยกันนะครับ ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการเข้ามาพูดมาคุยนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ อ่าขอ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ อ่า มีพลังงานของจัสติกเป็นพลังงานความยุติธรรม ความไม่เท่าเทียมกัน กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะกลับมาคิดอะไรบางอย่างในตัวของคุณจัดระเบียบวางแบบแผนข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของ ดาวดวงดาวนะครับ การกลับมามีออร่าแห่งแสงดาวแห่งความสุข การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณ แสงดาวแห่งจักรวาลจะนำทางสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานแห่งการเทความรู้สึกบางอย่างทิ้งไปแล้วก็ได้นะ มีพลังงานความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ กับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนเหมือนพลังงานของ ห้าถ้วยนี้เป็นพลังงานของ ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในหัวใจไม่ได้นะครับมีพลังงานของ เจ็ดถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสและทางเลือกสิ่งต่างๆเป็นของคุณนะครับมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในอนาคตนะครับมีพลังงานการแอนแอบสืบแอบส่องมีพลังงานการติดต่อการสื่อสารการเคยเป็นครอบเป็นครัวการที่เหมือนรอคอยใครสักคนหนึ่งที่กลับเข้ามาก็ได้นะครับการรอคอยกับสิ่งต่างๆการที่คิดถึงวันเวลาที่เคยเป็นครอบเป็นครัวมีพลังงานแห่งการเริ่มต้น อยากที่จะกลับเข้ามานะมีพลังงานแห่งการง้อเนี่ยในอดีตอาจที่จะมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีในสิ่งที่คุณเคยรอคนคนนี้อาจที่จะกลับเข้ามา เป็นความชัดเจนก็ได้นะครับกับสิ่งที่ดื้อกับสิ่งที่ การแอบสืบแอบส่องกับสิ่งที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจที่จะมีพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสารกลับมาปรับความเข้าใจกันบางอย่างนะนะครับมีพลังงานของสาม สามดาบเป็นพลังงานของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจการที่เหมือนยังมีบาดแผลในหัวใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งจากสิ่งต่างๆเนี่ยการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ซะมากกว่า นะมีพลังงานของโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้เป็นพลังงานของคนที่ ตั้งใจทำอะไรแล้วคุณจะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่รอบๆตัวของคุณนะครับคุณเป็นคนที่เก่งอยู่นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรมีพลังงานของจัสติกเนี่ยจะมีพลังงานของความยุติธรรม นะอ่ากับสิ่งที่ จะมีคนที่เข้ามา พูดคุยกัน กลับมาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่เราอาจจะทุกข์วันเวลาที่เราเสียใจเราอาจจะเทความรู้สึกต่างๆทิ้งออกไปแล้ว ก็ได้นะครับ การกลับมามีเสน่ห์ การกลับมาปิดกั้น การมีกำแพงมองถึงอนาคต Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะครับ มีพลังงานของ The World เป็นพลังงานแห่งการประสบการณ์กับสิ่งที่ผ่านมา วันเวลามันก็หมุนไปข้างหน้าแล้ว กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีกำแพงกับความรู้สึกต่างๆ กับคนที่จะเข้าในอดีตเนี่ย ถ้าจะเข้าจะเข้ามาอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องดูถึงความเท่าเทียม ดูถึงความเอาใจใส่ ดูถึงการกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะกับสิ่งที่ผ่านมานี่มันเหมือนพลังงานของสามดาบ กับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวัง คุณเคยเศร้ากับคนคนหนึ่ง คุณเคยทุกข์กับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หมุนไปข้างหน้า โชคชะตาเปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยน คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ พบเจอคนที่รู้ใจ มีพลังงานของ Page of Cups เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎนะ อาจที่จะมีพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจที่จะมีพลังงานของการเข้ามาพูดมาคุยช่วงนี้นะครับ อาจที่จะได้พบเจอคนที่มาเหมือนกงล้อโชคชะตาเนี่ยหมุนให้เราได้มาเจอกันนะครับ ของชาวธาตุดินนะ อ่าขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมอะมีพลังงานของหกดาบในวันเวลาที่คุณมก move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆ วันเวลาที่คุณเคยทุ่มเท วันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่ วันเวลาที่คุณเคยทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง วันเวลาเนี้ย วันที่เขาไม่มีคุณแล้ว วันเวลาที่เหมือนคุณฝ่าไปข้างหน้าของคุณแล้ว มองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณแล้ว อยากที่จะ King of Cup เนี่ย อยากที่จะกลับเข้ามาถือกันไว้อีก กับอยากที่จะกลับเข้ามาถือหัวใจกันไว้อีก ในวันเวลาที่เรา move on ออกไปข้างหน้า ในวันเวลาที่ The Sun เป็นพลังงานของความสุข ในวันเวลาที่คุณเคยทำสิ่งต่างๆให้กับเขา มอบความสุขต่างๆให้เขา วันนี้ วันหนึ่งอ่ะ เขาต้องเป็นฝ่ายที่น่าจะเป็นฝ่ายที่จะต้องเสียใจเองกับความรู้สึกแล้วนะในวันเวลาที่ไม่มีคุณ ในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาจากปัญหาทั้งหมด มีพลังงานของ King of King of Swords นะครับ เป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง การฝ่าฟัน การเผชิญหน้าไปข้างหน้าของคุณนะ มีพลังงานของสองไม้เท้า เป็นพลังงานของการมองถึงเรื่องอนาคตไปข้างหน้า มีพลังงานของคามานะครับ เป็นพลังงานผลแห่งการกระทำ การวางแผน ความขัดแย้ง The Lover The High Priestess นะครับ เป็นพลังงานของความลับการปิดบังการซ่อนเร้น หกถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อ รู้สึกถึงผลแห่งการกระทำของคนคนหนึ่งแล้วนะครับ มีกรรม มีพลังงานของผลแห่งการกระทำเนี่ย ใครทำอะไรไว้ การกระทำเนี่ยจะส่ง ให้เขาต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเจ็บเองละทุกข์เองเศร้าเอง ในวันเวลาที่ไม่มีคุณ ในวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขา ในวันเวลาที่คุณรักเขา ในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วอ่ะ เหมือนพลังงานของ The High Priestess นะครับ เป็นพลังงานแห่งความที่ อ่าที่จะเป็นฝ่ายเขาและที่ต้องคิดมาก คิดเยอะกับการกระทำของเขาซะมากกว่าแล้วนะครับ การปล่อยโยนอะไรทิ้งไป ในตัวของคุณแล้วก็ได้นะ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนที่กลับมา อยู่ในเสน่ห์ของคุณ อยู่ในบัลลังก์ของคุณ นะ อ่า มีพลังงานของ Death จบเลิกลา พ่อม่ายแม่ม่ายมีพลังงานของ Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่เคย support เขา คุณเป็นคนที่เคยดูแลเขา ในวันเวลาที่คุณนิ่งแล้ว ในวันเวลาที่คุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณ กลับมามีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่ง กลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง ในสิ่งที่รอบๆตัวของคุณ ในสิ่งที่มีค่าสำหรับตัวของคุณ เหรียญนี้ก็คือสิ่งมีค่าก็คือพลังงานของหัวใจ หัวใจที่มันรู้สึกว่ากลับมาเห็นคุณเห็นค่าในหัวใจของตัวเองนะครับ การกลับมามองถึงอนาคต การทิ้งไม้เท้าเดิม หนึ่งไปแล้วถือไม้เท้าของคุณมองถึงโลกอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะอ่ามีพลังงานของคนเก่าๆเนี่ย อ่าถามว่าเขารู้สึกผิดไหม รู้สึกคิดถึงไหมอ่ารู้สึกคิดถึงไหมคิดถึงวันเก่าๆวันเวลาที่เราเคยทำด้วยกันคิดถึงวันเวลาที่เราเคยทุ่มเทให้แก่กันและกัน อยากที่จะกลับเข้ามาอีกนะครับมีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเนี่ยอยากที่จะเดินหน้าเข้ามาง้อคุณเข้ามาขอโอกาสการคืนดีแต่กลัวคุณจะไม่เอาเขาแล้วรู้สึกว่ามันมีพลังงานของเจ็ดไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพง แล้วก็มีพลังงานของ King of Swords เป็นพลังงานของคนที่ อ่าที่ตัด ออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะอ่าคนเก่าๆเนี่ยอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของ The Hangman มันเหมือนความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้มันกลับไม่ถึงมีพลังงานของความทุกข์ ความที่ยังลืมใครไม่ได้ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้มันอยู่ติดแงกกับความรู้สึกบางอย่างอยู่นะครับมีพลังงานของ Knight of Pentacles นะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะครับอ่ามันเป็นพลังงานของการที่อยากที่จะกลับเข้ามาวนกลับเข้ามาขอโอกาสกันอีกทีหนึ่งในสิ่งที่ คุณอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายเลือกและโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ คุณอาจที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับ การขับเคลื่อนไปข้างหน้า การมอง ถึงอนาคตไปข้างหน้าความกระตือรือร้นจะดูถึงว่าถ้าคนคนนี้วนกลับมาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกอะ คุณจะดูถึงความตั้งใจดูถึงความมุ่งมั่นดูถึงความเอาใจใส่ซะมากกว่านะครับในวันเวลาที่เราหลุดออกมาเหมือน The Fool เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งวันเวลาที่เราทุกข์กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าวันเวลาที่เรากลับมาดูแลตัวของเราเองแล้วกลับ อยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะคุณคือคนที่ ทำเพื่อเขาเพราะคุณคือคนที่เขาอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งคุณเป็นคนที่ดูแลเขาดีเอาใจใส่เขา และเป็นคนที่ทุ่มเทให้เขาทุกๆอย่างนะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นอยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของ Ten of Swords เป็นพลังงานแห่งความเหนื่อยกับความพยายามเหนื่อยกับความเจ็บมันถามว่ากับอดีตที่ผ่านมามันยังมีความรู้สึกเจ็บมันยังมีความรู้สึกที่ เจ็บอยู่ใน หัวใจนะครับมีพลังงานแห่งการอยากที่จะเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่แล้วก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของหนึ่งถ้วยเป็นพลังงานของการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองซะมากกว่านะอยากที่จะวนกลับมาอีกต้องมีความที่ชัดเจนต้องมีความจริงใจกันมากกว่านี้นะครับกับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของการ move on ไปข้างหน้านะครับมีพลังงานของ Queen of Cup มีพลังงานของ Knight of Cup นะครับมีพลังงานของ สองเหรียญเป็นพลังงานแห่งความพยายามประคับประคองในความรักเป็นพลังงานแห่งความ The Moon เป็นพลังงานคิดถึงโหยหาสิ่งเก่าๆโหยหากับความรู้สึกที่อยากอยากที่จะกลับเข้ามาอีกก็ได้นะครับมีพลังงานเนี่ยขัดแย้ง ซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของการติดต่อการสื่อสารการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน บางสิ่งในตัวของคุณอยู่นะครับมีพลังงานของสี่ดาบการกลับมานิ่ง นะอ่ามีพลังงานของเก้า ดาบมีพลังงานของ The Tower มีพลังงานของ The Fool นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะอ่า ไพ่สรุปและแนะนำนะครับมีพลังงานของ The Fool การที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาความเครียดความกดดันความที่เหมือน ถูกทำร้ายกันมานะครับกับความรู้สึกต่างๆเนี่ยการกลับมาโฟกัสที่ที่ความสุขของตัวเองซะมากกว่าและ Queen of ครับการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกที่เนี่ยคุณอยากที่จะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับมีจะมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ จะเข้ามาเรียนรู้ จะเข้ามาพัฒนา จะเข้ามาพูดมาคุย อยากจะเข้ามาเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ เข้ามาเติมเต็มในหัวใจนะครับ เติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกันรัก ให้ สิ่งดีๆแก่กันและกันนะครับ ชาวธาตุดินกันย์ พฤษภ มังกร หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ